สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังเรียนด้วยกันในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะ ตั้งใจนะคะ ความรู้อยู่ที่ตัวเรา แล้วก็จะไม่มีวันหายไปไหน ถึงเราจะแก่จะเฒ่า ความรู้ก็ยังอยู่ติดตัวเราไปตลอด คุณครูมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ก็ใช่ว่าความรู้จะอยู่ที่คุณครู อยู่ที่ตัวนักเรียนจะเก็บเกี่ยวไปได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เราก็ต้องช่วยกันร่วมมือร่วมใจกัน ที่จะขับเคลื่อนการเรียนการสอนของเรา ให้เดินต่อไปได้นะคะ ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน ไม่เรียน ไม่ทำตามนะคะ เราก็จะไม่ได้ความรู้ ไม่เกี่ยวกับคุณครูเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวเราล้วนๆเลยนะคะ คุณครูประสงค์ดีกับเรานะ อยากให้พวกเราตั้งใจนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดวิชาวิทยาศาสตร์หนังสือเรียนนะคะ เปิดขึ้นมาเลยนะคะ เอาหนังสือเรียนขึ้นมาก่อน นะคะ เราจบ ไปแล้วนะคะ ประมาณ2หน่วย นะคะ เราจะขึ้นบทที่2บทที่1ของหน่วยที่2นะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อยู่ที่หน้า53อยู่ที่หน้า53นะคะ ให้นักเรียนเปิดมา ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า53นะคะ เปิดหรือยังคะ อ่ะ ใครไม่ทันนะคะหยุดสต็อปนะคะ แล้วก็ไปหาหนังสือมานะคะ เอามาดูแรงโน้มถ่วงของโลก ส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดตามความเข้าใจแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ การที่สูงตกลงมายังพื้นดินนะคะ นั่นคือแรงโน้มถ่วง โลกที่เรายืนอยู่เนี่ย ถ้าโลกไม่มีแรงโน้มถ่วง เราก็จะไม่สามารถยืนอยู่ได้ เราจะลอยอยู่ที่กลางอากาศ เห็นไหมคะ บางคนที่เขา บินไป เคยดูไหมในหนังนะคะ นักบินบินไปนี่ บินออกไปนอกโลกนะคะ เขาจะอยู่ในยานของเขา แล้วเขาก็จะแบบใส่ชุด อวกาศลอยได้ เพราะว่าเขาไม่มีแรงดึงดูดไง เขาอยู่ไกลจากโลกมากเกิน โลกไม่สามารถดึงดูดให้เขายืนได้ เขาก็จะลอยตัวกิ้งไปกิ้งมาได้นะคะ แม้แต่น้ำก็ลอยนะคะ น้ำที่เราจะดื่มขวดน้ำอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับต้นมะม่วงต้นนี้ เหมือนกับต้นมะม่วงต้นนี้เลย มีแรงโน้มถ่วงของวัตถุมีนะคะ เห็นไหม มะม่วงอยู่ข้างบน เหมือนกับ ที่คุณครูบอกเลยเมื่อกี้ก็คือสิ่งที่อยู่ข้างบนจะตกลงมายังพื้นโลก นะคะ จะตกเร็วจะตกช้าก็ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นๆ ก็คือน้ำหนักนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นใบไม้นะคะ ถ้าใบไม้กับลูกมะม่วงเนี่ย นักเรียนคิดว่าอะไรจะตกถึงพื้นก่อนกันคะ อ่ะ มะม่วงอยู่แล้วเพราะว่ามะม่วงมีมวลเห็นไหมในลูกหนึ่งนี่มีมวล พอไปชั่งกิโลก็รู้ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ่ะ ลูกหนึ่งมีมวลเยอะเลยนะคะพอไปชั่งปุ๊บก็รู้เลยว่ามันเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าเอาใบไม้มาชั่งนี่นักเรียนจะเห็นไหมลูกต้องเอากี่ใบคะเยอะ นะคะกว่าจะได้มะม่วงเทียบเท่ามะม่วงสักลูกหนึ่งน้ำหนักนี่ใช่ไหมคะต้องเก็บใบมะม่วงโอ้มากี่ใบล่ะกี่กระสอบมาใช่ไหมคะ ทุกสิ่งอย่างที่ มันสามารถ อยู่กับโลกได้เพราะว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงมีแกนกลางมีแรงโน้มถ่วงให้สามารถอยู่ หล่นลงได้อย่างต้นมะม่วงเนี่ยถ้ามะม่วงสุกปุ๊บ เป็นไปได้ไหมที่มะม่วงจะลอยอยู่เฉยๆไม่หล่นลงพื้นเป็นไปไม่ได้นะคะ เห็นไหมตอนลมพัดมาแรงๆพวกเราพ่อแม่เราพาไปเก็บมะม่วง เราก็ไปเก็บจากพื้นใช่ไหมคะเพราะว่ามันหล่นมีแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองอ่ะมาดูหน้าที่54นะคะหน้าที่54เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนะคะ เคยสังเกตไหมนะคะวัตถุต่างๆเนี่ยที่อยู่รอบตัวเรานั่นน่ะ วางอยู่บนพื้นโดยที่ไม่ลอยในอากาศเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าโลกเราเนี่ยโลกของเราเนี่ยมีแรงชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเห็นไหมน้ำตกน้ำอยู่ข้างบนอยู่ดีๆทำไมถึงไหลลงข้างล่างเพราะว่าพื้นดินตรงเนี้ยบนโลกเราเนี่ย มันมีแรงโน้มถ่วงนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงที่กระทำต่อมวลของวัตถุ เช่นโลกจะดึงดูดดาวเทียมหรือโลกจะดึงดูดดวงจันทร์โดยที่วัตถุนั้นไม่ได้สัมผัสกับผิวโลกเลย นะคะ มาดู กระโดดร่มสังเกตไหมคนกระโดดร่มทำไมไม่ลอยอยู่กลางอากาศทำไมต้องหล่นลงมาถึงพื้นดิน ค่ะก็เพราะว่า พื้นดินของเราโลกของเราที่เราเหยียบอยู่เนี่ยเป็นวงกลมเนาะ มันมีแรงโน้มถ่วงลูกมันมีแรงดึงดูดทำให้ดูดจากสิ่งที่อยู่ข้างบนเนี่ยลงมาตกไปอยู่ตรงพื้นได้เลย มันฝนตกเนี่ย ฝนตกตกมาจากฟ้าใช่ไหมคะทำไมไม่ลอยอยู่กลางอากาศทำไมฝนต้องตกมายังพื้นดินตกมาใส่อ่างน้ำของพวกเรา ตกมาใส่หลังคาบ้านก็เพราะว่าบ้านปลูกสร้างอยู่บนพื้นดินพื้นดินมีแรงดึงดูดใช่ไหมคะมันก็ต้องตกลงมาข้างล่างตกจากที่สูงลงมายังที่ต่ำอยู่แล้วกระจกหล่นแล้วก็แตก เหมือนกันใบไม้ร่วงเหมือนกันเลย นะคะ ใช่ไหมใบไม้ใบอย่างเบาทำไมไม่ลอยอยู่กลางอากาศตลอดไปทำไมต้องหล่นลงพื้นด้วยก็เพราะว่าโลกเรามีแรงดึงดูดไงคะแต่จะหล่นลงได้ช้านะลองสังเกตถ้านักเรียนเอามะม่วง อยู่มือซ้ายใบไม้อยู่มือขวาแล้วนักเรียนปล่อยพร้อมกัน นักเรียนสังเกตไหมว่าอะไรจะหล่นถึงพื้นก่อน สิ่งใดที่มันหนักมันก็จะหล่นลงพื้นได้เร็วกว่าเพราะว่าแรงดึงดูดของโลก มันมีแรงมากกว่า อะไรที่เบาก็คือฝั่งขวาเป็นใบไม้ก็จะหล่นลงพื้นได้ช้ากว่าถึงพื้นได้ช้ากว่านักเรียนลองนะคะ ลองทำดูไปเก็บผลไม้สักลูกหนึ่งอยู่ในมือซ้ายเก็บใบไม้สักใบหนึ่งมามือขวาแล้วก็ชูเหนือศีรษะเรานะคะอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะทั้งสองมือแล้วก็ปล่อยมันลงพร้อมกันนักเรียนจะ รู้ว่าอะไรหล่นถึงพื้นก่อนกัน และสิ่งที่หล่นถึงพื้นก่อนก็คือสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่านั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไป เขาบอกว่าไอแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยคนที่คิดค้นคนที่ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเขาคือคนนี้ผมหยิกๆเนี่ยเขามีชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เขาคือเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะนี่หน้าตาของพี่เขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะผมหยิกๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษประเทศอังกฤษนะคะ เขาได้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกเขาไปนอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ แล้วก็นอนอยู่ดีๆแหละลูกแอปเปิลมันหล่นเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมลูกแอปเปิลไม่ลอยทำไมลูกแอปเปิลถึงหล่น ก็เลยเป็นการตั้งกฎทฤษฎีนี้ขึ้นมาให้เราได้ศึกษาให้เราได้เรียนนี่ สังเกตจากผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงสู่พื้นดินนะคะนี่คือทฤษฎีของเขาเผื่อคุณครูออกข้อสอบถามนะ ก็ได้ ข้อสรุปว่าวัตถุทุกอย่างจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเหมือนกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกอย่างในโลกนั่นเอง อย่าลืมนะว่าพี่เขาชื่อเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะนักเรียนดูเห็นไหมฝนตกจากฟ้าก็ต้องลงอันนี้คือโลกนี่เขาทำให้ดูโลกเป็นวงกลม ตัวแดงๆเนี่ยคือ จุดศูนย์กลางของโลกไข่แดงเนี่ยนะคะจุดศูนย์กลางของโลกนะคะคือจุดศูนย์กลางของโลกนั่นเอง เขาจะมีแรงดึงดูดเนี่ยน้ำตกอยู่ข้างบนดีๆทำไมต้องไหลลงพื้นเพราะเขามีจุดศูนย์กลางของโลกเป็นแรงดึงดูดเป็นแรงโน้มถ่วงนั่นเองเห็นไหม นักเรียนคนนี้อยู่ตรงซีกโลกนี้อยู่ทางแอฟริกา คนนี้อยู่ประเทศไทยทำไมเขาถึง อยู่ได้ในขณะโลกเอียงเอียง ก็เพราะว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงนะคะโลกมีแรงโน้มถ่วงทำให้เราไม่รู้สึกเวียนหัวในขณะที่โลก เคลื่อนตัวเคลื่อนย้าย นะคะ โลกจะหมุนรอบตัวเองโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโลกหมุนตอนไหนใช่ไหมคะในขณะเนี้ยปัจจุบันเนี้ยโลกก็หมุนอยู่ หมุนจนทำให้เรามีกลางวันให้เรามีกลางคืนนั่นเองนะคะ มาดูไหมลูกแอปเปิลถือของหนัก สังเกตไหมเมื่อเราถือของหนักๆทำไมของสิ่งนั้นถึงแบบ ไม่เบาเลยเพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงจากโลกดึงดูดอยากให้เขาตกลงพื้นดินเร็วๆมันก็เลยเป็นแรงต้านกันนะคะ มาดูต่อมา ประโยชน์นะคะประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันก็คือทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ จะวุ่นวายขนาดไหนถ้าเกิดว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงของโลกเราก็จะลอยหมาก็จะลอยทุกอย่างลอยหมดนะคะ การมีแรงดึงดูดนะคะมีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดีมากเลยนะคะ นี่อ่านประโยคตรงสีเขียวนะคะประโยชน์ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลกเอามาดูข้อจำกัดของเขาสีส้ม การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงจะรู้สึกเหนื่อยจริงไหมคะจริงนี่พี่คนนี้แบกตู้เย็นอยู่จะแบกตู้เย็นขึ้นรถตู้จะย้ายบ้านแน่เลยนะคะ โอ้โหกว่าจะใส่รถตู้เย็นเข้ารถได้โคตรเหนื่อยเลยเพราะว่าตู้เย็นก็อยาก วางอยู่กับพื้นเพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะการเดินขึ้นบันไดนักเรียนเคยสังเกตไหมขึ้นบันไดบ้านของนักเรียนเนี่ยบ้านใครไม่มี บ้านใครอยู่มีชั้นเดียวก็ลองไปขึ้นบ้านเพื่อนดูนะ เดินขึ้นบันไดนักเรียนจะเหนื่อยนะ แบบเหมือนเราแบบพยุงน้ำหนักตัวเอง ขึ้นไปสูงๆอยู่เสมอนะคะ นี่แหละมันเป็นกิจกรรมข้อจำกัดของการมีแรงโน้มถ่วงการปั่นจักรยานขึ้นภูเขาเหมือนกันเคยปั่นไหม จะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหนื่อยนะคะเพราะเราขึ้นที่สูง นะคะแล้วก็เมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นพื้นจะทำให้ชำรุดเสียหายด้วยเช่นกระจกแตกอย่างเงี้ย ทำให้ไม่สามารถกระโดดได้สูงๆมากสังเกตไหมเราพยายามจะกระโดดสูงมากเลยแต่ว่ากระโดดไม่ได้ เพราะว่าโลกมันดูดเราให้เราแบบอยู่ชิดกับพื้นอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้เช่นยกตู้เย็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะต้องมีคนช่วยกันยกมาดู มวลและน้ำหนักของวัตถุนะคะมวลก็คือมวลและน้ำหนักของวัตถุมาดูกันที่ตำแหน่งเดียวกันบนโลก จะมีแรงโน้มถ่วงของโลก หรือกระทำต่อวัตถุนั้นๆนะคะต้องมีน้ำหนักอยู่แล้วนะคะมวลคืออะไรมวลก็คือเนื้อสารทั้งหมดเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้ ลูกมะม่วง นะคะลูกมะม่วงก็คือ1ลูกเนี่ย1ลูกเขาเรียกว่าเนื้อสารทั้งหมดเลยที่มีอยู่ในนั้น มีค่าคงที่ นะคะจะมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่บนโลกตรงใดก็ตามแต่น้ำหนักคือปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นๆที่จะดึงดูดอย่างมะม่วงลูกหนึ่งอย่างเงี้ย มะม่วงลูกหนึ่ง มีมวลเต็มลูกเลยแน่นเปี้ยเลย นะคะแต่พอเอาไปชั่งน้ำหนักปุ๊บ พอเอาไปชั่งปุ๊บอ้าวบอกมาได้1กิโลกรัมลูกนี้1กิโลกรัมแสดงว่าแรงโน้มถ่วงของโลก มีค่า มันทำให้เกิดปริมาณของแรงโน้มถ่วง โลกนะคะ จะดึงดูดให้วัตถุตกลงมายังพื้นโลก และมีน้ำหนักเป็นหน่วยเป็นนิวตัน อักษรย่อคือตัว N นะคะ เขาบอกว่าน้ำหนัก 9.8 นิวตันนะมีค่าเท่ากับ 1 กิโลกรัม น้ำหนักของมวล 1 กิโลกรัมนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะ มาดูในแบบฝึก มาดูตรงนี้ ตาชั่ง การวัดน้ำหนักของวัตถุ มันจะมีตาชั่งเป็น 2 แบบ ก็คือตาชั่งแบบสปริงแบบแขวน ก็คือแบบนี้ เอาถุงห้อยตรงนี้ แล้วเราก็ชั่ง ขีดตรงนี้มันก็จะเลื่อนลงมา อันนี้ 1 โล 2 โล 3 โล 4 โล ขีดมันก็จะลดลงไปว่าชั่งได้มะม่วงกี่โล ส่วนตาชั่งแบบนี้พวกเราเห็นทั่วไปในร้านค้านะคะ เขาเรียกว่าเป็นตาชั่งสปริงแบบตั้ง อันนี้เป็นแบบแขวนนะคะ ต่อมา ให้นักเรียนนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูก ลงไปในด้านล่างที่มันเขียนว่าเกี่ยวข้องกับไม่เกี่ยวข้องนะคะ ให้นักเรียนศึกษาดูนะคะ ว่ามันเกี่ยวข้องไหมนะคะเขาถามว่าการอ่านหนังสือเนี่ย เกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลกไหมคะ มีอะไรหล่นลงมาไหมมีไหมไม่มีค่ะครูถ้าไม่มีติ๊กไม่เกี่ยวข้อง ต่อมาการเล่นบาสเกตบอลตอนโยนลูกบอลเนี่ยลูกบอลลอยอยู่ในอากาศหรือว่าลูกบอลก็ต้องตกลงพื้นคะนักเรียน ตกลงพื้นค่ะคุณครูแสดงว่าเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วง ต่อมาแก้วแตกหล่นลงมาจากที่สูงหล่นลงมายังพื้นดินทำให้มันแตกเสียหาย เป็นไงคะเกี่ยวไหมคะ เกี่ยวข้องต่อมานักกีฬาว่ายน้ำกระโดดอยู่ดีๆแล้วทำไมถึงตกลงไปในน้ำได้ก็เพราะว่ามีแรงดึงดูดของโลกนั่นเองเกี่ยวข้อง ต่อมานั่งวาดภาพเกี่ยวข้องไหมคะมีอะไรหล่นลงมาไหมไม่มี นั่งดูทีวีเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวต่อมาค่ะ คุณครูให้นักเรียนนะคะทำหน้าที่56ให้นักเรียนลองทดสอบทดลองโยนวัตถุต่างๆอันนี้คุณครูให้นักเรียนลองเองนะให้นักเรียนลองเองขยำกระดาษอันนี้ขยำกระดาษสมมติฐานของนักเรียนก็เขียนเลยว่า แรงโน้มถ่วงของโลก เขียนเลยนะคะว่าแรงโน้มถ่วงของโลก มีผลทำให้วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นดินอันนี้ก้อนกระดาษนักเรียนคิดว่าตกหรือไม่ตกคะอันนี้เป็นการคาดคะเนก่อนคาดคะเนว่ามันตกหรือไม่ตกตกไหมลูกถ้านักเรียนเขียนว่าตกก็ตกตกกับไม่ตกเลือกมาใบไม้แห้งตกไหม ให้อันนี้เป็นการคาดคะเนก่อนยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ทดลอง อ่ะ ตก เคยเห็นกับครูมันตกหน้าบ้านเต็มเลยร่วงเต็มยางลบตก ถุงยางพลาสติกตก อ่ะแต่นี้ให้นักเรียนไปทดลอง โยนกระดาษขึ้น แล้วดูว่ามันจะตกลงมาไหม ถ้ามันตกลงพื้นนักเรียนก็เขียนตกลงพื้น นะคะทิศทางในการตกของมันก็คือจากบนลงล่าง ใช่ไหมคะใบไม้แห้งก็จากบนลงล่างใช่ไหมคะ ยางลบก็จากข้างบนลงข้างล่างก็วาดรูปใบไม้ อันนี้ก็วาดรูปก้อนกระดาษก้อนกระดาษ อันนี้ก็วาดรูปก้อนยางลบ อันนี้ก็วาดรูปถุงพลาสติกเหมือนเขาเลย ใช่ไหมคะ ตกจากข้างบนลงข้างล่างแต่นักเรียนต้องบอกก่อนว่ามันตกหรือไม่ตกนักเรียนต้องไปทดลองเอง อ่ะแล้วตอนนี้บทสรุปนักเรียนก็มาสรุปว่าจากการทดลองพบว่าเขียนไปเลยนะคะนี่ตั้งแต่ครูพูดนี่ เมื่อโยนวัตถุต่างๆขึ้นไปในอากาศวัตถุก็จะ ตกลงมาสู่พื้นโลกเสมอเพราะว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุ ต่อมา ให้หนูขีด เครื่องหมายถูกนะคะลงในภาพที่เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุที่ครูพูดไปเมื่อกี้กระโดดร่มมีไหม มีค่ะครูครูพูดมาแล้ว ฝนตกมีไหมมีค่ะครูน้ำตกมีค่ะครูขับรถยนต์ไม่มีค่ะหนูไม่เคยเห็นครูพูดเลยนะคะ อ่ะเพราะเหตุใดเมื่อโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศวัตถุจึงตกสู่พื้นเสมอเพราะอะไรคะ อ่ะตอบตามนะไม่เขียนให้แล้วนะให้เขียนเองนะคะ ใช้ทักษะการฟังนะเพราะ มีแรงโน้มถ่วงของโลก กระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลก ไม่ว่าจะโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศหรือปล่อยวัตถุลงมาจากที่สูงก็จะตกลงสู่พื้นเสมอ อันนี้ให้นักเรียนทำเองเคยพาทำหลายครั้งแล้วนะคะข้อ3เนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอ่านดีๆ ต่อมาหน้าที่58หน้าที่58ให้นักเรียนวาดภาพก่อน ให้นักเรียนวาดภาพเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนคุณครูเคยบอกแล้วเมื่อกี้เมื่อนาที2นาทีที่แล้วว่ามันเป็นแบบไหน นะคะให้แค่วาดภาพก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพนะคะวาดภาพเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนคาดคะเนก่อนนะแต่ว่ายังไม่ได้ทดลองนะคาดคะเนก่อนว่าถ่านไฟฉายอ่ะ มันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนลองคิดสิ 1 กรัม 2 กรัม ดินน้ำมันเท่าไหร่ถุงทรายเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็มาทดลองครั้งที่1ก็หมายความว่าเอาถ่านไฟฉายไปชั่ง ไปชั่ง แต่เดี๋ยวคุณครูจะพาทำแต่อย่างแรกนักเรียนต้องวาดรูปตรงนี้ก่อนนะคะวาดรูปเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนก่อนแล้วจะมาเจอกันในคลิปถัดไป ฟังไม่ทันก็หยุด นะคะแล้วก็ไป ฟังคุณครูพูดใหม่ตั้งแต่นาทีที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ